สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้าเดี๋ยวพอกับมาดาม E’ San ยามเช้าๆจ้าบรรยากาศยามเช้าๆนั่นจ้ะเนาะมีแดดจ้าแต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่เนาะจ้ะหนาวหนาวลมๆจักหน่อยจ้ะในอีสานสภาพพี่พาน้องไปย่างจ้าย่างเบิงตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตจ้า แต่มันคล้ายๆ Costco จ้ะพี่น้องมันก็บ่แม่นจ้ะบอกพี่มันเป็นตลาด Costco จ้ะเพิ่นเอิ้น Costco ซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ้ะเนาะแต่มันน่าจะแน่ว่ามาดาม E’ San คิดว่ามันเป็นคล้ายๆแม็คโครบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องเลยอยากมาไทยพี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะความแตกต่างจ้ะเดี๋ยวมาดาม E’ San จะไปฮับหมู่ก่อนจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนมาดาม E’ San ฮอดตลาดนั่นนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอันนี้จ้าพี่น้องมาดาม E’ San เข้ามาจ้ะก็จะมีนี่จ้าพี่น้องนี่ พวกไวน์พวกหยังขายจ้ะ จ้า มีแฟบสบู่จ้ะคือ Costco บ้านเฮาเลยจ้ะ จ้ามีผลไม้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะผลไม้ อุ้ยนี่จ้า หน้ากากลดราคาจ้ามาดาม E’ San อยากได้จ้ะ6 ดอลจ้ะพี่น้องจาก9 9 ดอลจ้ะ ตัดเอา พี่น้องนี่จ้ะก็มีพวกครีมพวกหยังขายคือกันจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ จ้าว้าวมีหอดลังโคมจ้า ลังโคมจ้ะ 24 ดอล นี่จ้าอันนี้ดีดีนี่จ้ะ เมกะมัชรูมน้ำตกเห็ดจ้า ตัวนี้จ้ะพี่น้อง เครื่องสำอางจ้า มีหอดเอสเต้ด้วยจ้ะพี่น้อง เอสเต้ นี่พี่น้องใส่ดีดีจ้ะ S2K ก็มีจ้า จ้ะมีทุกอย่างจ้ะพี่น้อง อันนี้จ้าพี่น้องจะมีเสื้อผ้าจ้ะเมืองจ้าละจ้ะ เสื้อผ้าถูกๆก็จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ขายอยู่จะขายแบบอยู่แบบนี้จ้ะ อันนี้จ้าพี่น้องก็จะอยู่แบบนี้จ้ะเสื้อผ้าพวกเสื้อผ้าพวกของใส่จ้ะนี่จ้ะ จะขายเป็นแบบ คล้ายๆโยโกนะจ๊ะเนาะ บางพี่น้องไม่หอดเพชรขายได้จ้ะนี่จ้ะ เพชรนาฬิกาจ้ะ เพชรสวยๆงามๆเลยจ้าไข่มุกจ้า โอ้จ้าพี่น้อง นี่จ้าพวกมุกพวกหยังนี่จ้า ถึกๆจ้าพี่น้องนี่จ้า นี่จ้านี่หอดขายได้จ้าพี่น้องนี่ เพิ่นจะล็อกไว้จ้าเพิ่นจะล็อกใส่กล่องไว้นะจ้าเนาะนี่จ้า นี่จ้าพี่น้องมึงจ้าจ้า น้องมุงปลาจ้ะเห็นจ้ะถึกๆจ้าพี่น้องแซลมอนอันนี้หอยจ้ามานานทุกเอาไปอบจ้ะ ปูจ้าพี่น้อง ปูตัวใหญ่ๆกำใหญ่ๆด้วยจ้านี่จ้าปูจ้า กุ้งจ้าพี่น้อง กุ้งปูจ้าโอ้ล็อบสเตอร์จ้า ล็อบสเตอร์จ้า กุ้งมีหัวจ้าพี่น้องอันนี้กุ้งแก้หัวจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า จ้า มีปลาเทา มีปลาทับทิมบ้านเฮาน้ำจ้านี่จ้าปลาทับทิมบ้านเฮาจ้า จ้า อันนี้จ้าพี่น้องก็จะมีของจ้าที่พวกไก่ที่มันมักแล้วจ้าเนอกขายเป็นแบบนี้จ้า เบิ่งจ้าจ้าเดี๋ยวมาดามทันพ่อพี่พี่น้องไปย่างเบิ่งซีฟู้ดนะจ้าเนาะนี่จ้า ประมาณนี้จ้า โอ้พี่น้องเบิ่งจ้าล่ะ ประมาณนี้จ้า ค่ะพี่น้องนี่จ้าแซลมอนจ้าพี่น้อง แซลมอนจ้า มีเนื้อสเต็กจ้าเนื้อสเต็กจ้าดูในฐานะไปจุกินเนาะจ้าเนาะนี่จ้า แล้วพี่น้องนี่นะ งามๆจ้านี่จ้า แซ่บๆจ้านี่จ้าแซ่บๆจ้าพี่น้องนี่จ้าอยู่ประมาณนี้จ้าราคาบ่ได้แพงจ้านะหลากหลายจ้าพี่น้องนี่จ้านี่ พี่น้องจ้าอยู่ไปก็มีต้นขนมจ้านะคะยัง นี่มาได้ทันที่พาพี่พน้องวันมาเบิ่งขนมจ้าจ้าสะออนละลานตามากเลยจ้าเฮ็ดใหม่ๆจ้านี่จ้าเบเกอรี่เฮ็ดใหม่ๆจ้ามาเบิ่งเค้กเลยจ้า มาเบิ่งเค้ก พี่น้องนี่จ้า น่ากินอยากกินตอนนี้ไหม
ไม่เคย แล้วเหรอ
มันเป็นพรอน
ไม่เชื่อ
เนี่ย
ถ้าเชื่อเก่งกับ
เบิ่งจ้าพี่น้อง จ้ะ ถือจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า Happy Saint Patrick Day โอเค เป็นเสิร์ฟจ้า จ้า พวกเนื้อจ้าพี่น้องเนื้อบดจ้านี่เนื้อที่มันบดจ้า นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้จ้ามีที่สะอาดสะอาดให้จ้ามีกระจกให้นะจ้าเนาะ เนื้อธรรมดาสะออนจ้ากินหอดบ้านเฮาจ้า อันนี้จ้าพี่น้องก็จะมีอาหารสำเร็จจ้าจ้าพวกกุ้งเพิ่นแกะแล้วจ้าพวกกุ้งค็อกเทลนะจ้าเนาะ นะคะพาพี่พี่น้องมายางเบิ่งจ้านี่จ้า พวกเนื้อหมูจ้าหมูกระดูกหมูจ้านี่จ้า สดๆใหม่ๆจ้าพี่น้องมาใหม่ๆจ้านี่จ้า มีหมูมีเนื้อจ้าหลากหลายจ้าพี่น้อง น้ำสะออนจ้า จะขายอยู่แบบนี้จ้าของจ้าจ้าพี่น้อง มันประมาณนี้จ้ะ งานปลาลูกจ้าพี่น้องที่งามจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้องมะนาวสะออนจ้านี่มึงที่ละนี่จ้ะ ล็อบสเตอร์จ้ะไม่มีใหญ่จ้าพี่น้องเป็นใจแข็งจ้ะ กุ้งจ้าพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ งามจ้ะ อันนี้จ้าพี่น้องก็เป็นพวกกุ้งแช่แข็งอาหารแช่แข็งจะอยู่แบบนี้จ้ะในโซนนี้จ้ะ นี่จ้ะคล้ายๆ
ก็แค่เอาอยู่แถวนี้แหละ
แม็คโครบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง กุ้งปูจ้ะกุ้งพ่นกันนี่จ้ะ พี่น้องบักโตบักใหญ่ๆเลยจ้ะ13 ดอล ค่า13 ดอลจ้ะ กุ้งจัมโบ้จ้ะประมาณนี้จ้ะ ย่างไปเบิ่งนี่จ้ะ นี่แบบกุ้งทอดจ้ะเทมปุระนี่จ้ะ พี่น้องก็จะมีต้นไม้ขายแบบนี้จ้ะ ย่างเข้ามาจ้ะ ต้นไม้ขายบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะมีต้นหักต้นไม้ขายจ้ะ มาได้มาเบิ่งจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่หอดอกไม้จ้ะดอกไม้งามๆจ้ะ สวยงามจ้า พี่น้องต้นสตรอเบอรี่จ้านี่จ้า มีหน่วยเลยจ้าพี่น้องนี่จ้า โอ้ เอาไปปลูกบ่จ้านี่จ้าพี่น้องสตรอเบอรี่จ้า กระถางละ8 ดอลจ้า มีหัดลูกมีหัดหน่วยจ้านี่จ้ากินได้เลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องค่ะแค่นี้ก็น่าจะจ้าเนาะคลิปวิดีโอนี่จะให้โอกาสในสังก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาเมษาด้วยจ้า พบกันคลิปวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า